เรียนรู้จากผู้สำเร็จเราต้องสำเร็จเหมือนกับท่านนะครับผมสวัสดีครับ พี่น้อง Creator Digital ทุกๆท่านครับ จากที่ผมได้ไปศึกษานะครับผมไปเรียนรู้เนาะไปเพิ่มความรู้จากอาจารย์นะครับ ขอออกนามท่านนะครับ อาจารย์เอพยาวานอนเนาะผมก็ได้เทคนิคในการทำคลิปวิดีโอ ยังไงให้ปังนะครับผมด้วยสูตรสำเร็จของอาจารย์ท่าน ผมได้ฟังแล้วผมยังรู้สึกเหมือนว่ามีแรงกระตุ้นในการสร้างคลิปนะครับ สูตรสำเร็จของท่านก็คือ 5 5 3 2 ครับผม 5 ก็คือเราต้องมาสร้างคลิปที่เกี่ยวกับเพจของเรานะครับผมที่เกี่ยวกับชื่อไฟล์โปรไฟล์ของเรานะครับ 5 คลิปนะครับ 5 คลิปนะครับ อีก 3 3 3 ก็คือเรามาสร้างคลิปตามกระแสไวรัลนะครับ ที่กำลังดังอยู่ณช่วงเวลานี้นะครับผม 2 ก็คือเราก็ต้องมาสร้างคลิปเกี่ยวกับตัวตนของเรานะครับ จุดยืนของเรานะครับ ว่าเรามีลักษณะบุคอย่างไรนะครับ เราก็คือสร้างคลิป 2 คลิปนะครับผมคือใช้สูตร 5 3 2 ใน 10 คลิปนี้เราต้องมีคลิปตามที่อาจารย์บอกนะครับก็คือ 5 3 2 คลิป